โย่ก็พบกับผม Fu-Rio กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Five Night ที ดี นั่นเอง โอ้ยแหลกแหลกเว้ย โอเค <coughs> map Five Night ที ดี นะฮะ ก็ถ้าใครรู้จัก Five Nights Freddy เนี่ย ก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบ โอ้ สุดยอดเลยเนาะ แต่อันนี้เนี่ย คือเป็น map แนว Tower Defense นั่นเอง อ่า คือความกาวมันอยู่ตรงไหนรู้ไหม คืออยู่ตรงที่ตัวละคร อ่า แต่ละตัวที่เรามาเป็น tower จะถือปืนหมดเลย อ่า เดี๋ยวนะ ขายมันมานี่มันเอ่อ ไม่มีเงินแล้วอะ โอเค <coughs> ก็มาเล่นโชว์กันก่อนเลยนะฮะ แม่ทำไมเสียงเรามันใสจังเลยช่วงนี้ เอ๊ะ หรือว่าเราคิดไปเอง <laughs> มา เล่นแบบหนึ่งคน ชุบ อ่า รอก่อน ปุ่ม ปั๊ม จุ่มจ้ำ จุ่มจ้ำ จือจ้า ดือดุมจับ จือดับ จุ่มจ้ำ จุ่มจุ่ม ไม่ใช่ดอ <laughs> วี่ อ่า พอเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะให้เราเลือกก่อนนะฮะ ว่าจะเอาแบบไหน อ่า เกมโหมดที่หนึ่ง คือมันยังไม่ปลดล็อกนะ คืนที่หนึ่ง อ่า Five Night ชึบ โหมดง่าย กำลังจะเริ่มนะฮะ ในอีกหนึ่งนาทีเนาะ โอเค <coughs> มา เริ่มละ ดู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  อืม นะ อ่า ยืนยัน ชึบชึบ อืม ต้องการเงินมากกว่านี้ในการวาง โอเค ผมไม่รู้ว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่ว่าความแย่ของมันก็คือ ผมปิดเพลงมันไม่ได้อ่ะ หรือเปล่า ขอดูก่อน เออ ปิดได้ อ่ะ โอเคได้ ได้ละ อ่า เฟรดดี้ก็จะยิงบอนนี่นะฮะ เพราะว่าบอนนี่เนี่ยไปแย่ง แย่งไมค์เขาร้องเพลงเนาะ อะไรเนี่ย บ้าบอ ชบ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  ยิง ยิง อืม <coughs> เฮ้ย สเลดอีกแล้ว โอเค แล้วก็รอเขาทำการ เอ่อ โซยบันนี่นะ เพลงมันเปิดไปแล้วครึ่งหนึ่งอะทำไงดี <coughs> เออ แต่ไม่เป็นไรเนาะ ลิขสิทธิ์มันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น ดีที่มันไม่ปิดรายได้ผมก็ดีแค่ไหนละ อ่ะ โอเค ยิง โอเค อันนี้คือเฟรดดี้นะ นี่ตามที่บอกเลย เฟรดดี้อ่ะถือปืน งงนะ จริงๆนะ เออ <coughs> คลิปนี้เนี่ยอาจจะมีความยาวที่แบบ อ่า นานมากๆอยู่พอสมควรเลยนะ คือเฉลี่ยก็ถ้าไม่ต่ำกว่าเจ็ดนาทีก็เลยเก้านาทีไปเลย แต่แน่นอนว่าผมจะไม่ทำแบบนั้นนะ มา โอเค สามร้อย สามร้อยกว่า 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 วางตรงนั้น โอเค <coughs> โอเค อู้ เอ่อ skip wave แล้วกันนะ โอเค มันดูไงวะ What the ทำไมไม่มีแอนิเมชันท่าวิ่งมันอะอะไรเนี่ย อ๋อ โอเค แต่ว่าไม่เป็นไร <laughs> เออโอเค ตอนนี้เรามีเงินหนึ่งพันนะ ตอนนี้เราสามารถเสกบอนนี่ได้ ทอยบอนนี่ อ่า พิว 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 อ่า เขาก็เข้าใจเอาคอนเซปต์ของ Five Nights มาทำเป็นแนว Tower Defense เนาะ คือ <coughs> นี่คือ อ่า เหตุการณ์ใน อ่า หนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะฮะ ไม่ใช่เหตุการณ์ เอ่อ เด็กโดนกัดหัวแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่หุ่น animatronic เอ่อ ไล่ยิงเด็กนะฮะ อะไรวะเนี่ย โอเค <coughs> สามนาทีไม่เกินรอเนาะ อ่า โอเค one times โอ้ย อะไร Shadow Bonnie ใช่ไหม ขอมองก่อน มองดีๆ มันก็คือบอนนี่ธรรมดานี่หว่า บอนนี่ซอมบี้ What animatronic มันมีซอมบี้ด้วยเหรอ ไม่น่าเชื่อ โอเคเป็นไง วาง วางไว้ วางไว้ตรงนี้ อืม <coughs> อืม เออ สเลดก็มาเป็นพักเป็นพักเลย ชืบชาบ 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 โอเค ตอนนี้เราสามารถวางอะไรได้อีกนะ นี่ วางบอนนี่สักตัว อืม ทำไมตัวนี้มันโหลดเสียงปืนมาแปลกจัง โอเค แล้วก็เดี๋ยวนะ ขออัปเกรดสักตัวหน่อย ฟุ๊บ เฟรดดี้ อัปเกรด ห้าร้อย อัปเกรด เจ็ดร้อยห้าสิบ อัปเกรด แล้วยังเงินไม่พอ <coughs> โอเค ตอนนี้ก็ประมาณกี่ wave แล้วเนี่ย คืน สิบต่อสิบห้า โอเค <coughs> ก็ยาวๆเลยเนาะ อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหม มา เดี๋ยวแป๊บนึง วางเฟรดดี้เพิ่มดีไหม หรือว่าอัปเกรดเฟรดดี้ ผมว่าอัปเกรดเฟรดดี้น่าจะถูกต้องกว่านะ เพราะจำนวนเยอะเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ ใช่ไหม <coughs> โอเค ตอนนี้เอ่อ wave สิบเอ็ดแล้ว แล้วเอ่อชิก้าก็ไปแล้วนะฮะ ไปแล้วแล้ว ไปไปไปแล้วอะไปแล้ว หนึ่งพันหก อ่า โอเค ตอนนี้ โอเค <coughs> ก็ไม่มีช่วงตัดที่บ่อยขนาดนั้นเนาะ คืออันนี้เนี่ยผมเอ่อจะตัดออกเวลาที่แบบเอ่อเวลาผมพลาดแล้วก็แบบ fail fail อะ แต่นี้คือผมไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะเออยกเว้นเรื่องเสลดติดคอประมาณนี้ใช่ไหม ระคายคอกันเลยทีเดียว มาวางเฟรดดี้สักตัว อ่า เพิ่มเติม Foxy ยัง เอ่อ คงเหมือนเดิม โอเค คุณไม่สามารถวางหน่วยนี้ได้ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าระวัง unit เต็มแล้วเนี่ย เอาจริงดิ เดี๋ยวนึงนะ ใครก่อน ใครก่อนสักตัว แล้วก็ แล้วก็ โอเค อ๋อ อย่างนี้นี่เอง <coughs> ตัวของ Toy Bonnie ก็วางได้แค่สามโอ้โห วัดดับ เค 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 รีบหาเงินมาอัปเกรดด่วนๆเลย อืม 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 โอเค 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 ตอนนี้เว็บสิบสี่แล้ว เราก็ต้องผ่านไปให้ได้นะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม <coughs> ดีนะที่เป็นโหมดง่ายเนี่ย ใช่ไหมเอ่ย โอเค อืม ฟูริโอ โอเค มัน เอ่อ ดูไม่มีเพลงแล้วมันแบบ มันดูเงียบเหงาแปลกๆเนาะ แต่ว่าฟังผมบ่นไปก็รู้สึกว่ามันก็ดีอยู่กว่า เอ่อ จะต้องมา เสียงปืน เสียงปืนอะไร หืม ไม่จริงนะ ยิง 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 ชนะยัง
I am no longer trapped.
โอ้ my
You're trapped here with me.
god ตกใจนะเมื่อกี้อันนี้ตกใจจริงๆ ไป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 บอนนี่ บอนนี่ บอนนี่ ไป เอ่อ เอ่อ เงินไม่พอ ยิงมันเลย จัน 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 กำจัดมัน ฆ่ามันให้ได้ โอ้ย แบตเหลือยี่สิบ <coughs> โจมตี อย่าให้มันเข้ามาถึงทางออกให้ได้
This can't be happening.
เย้ เราชนะแล้วนะฮะ อ่า กลับไปที่ล็อบบี้ดีกว่า โอเค <coughs> ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวนะ หึ แปลกจัง อ๋อ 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 เออ คือเมื่อกี้อ่ะ มันมีความผิดพลาดนิดหน่อยนะ คือผมเนี่ยกดรีเพย์ไป มันก็เลยเป็น มันก็เลยเป็นว่า เออ มันอะให้ผมเล่นอีกรอบหนึ่ง โอ้ย เมื่อกี้เสียเวลามากเลยอ่ะ อ่า โอเค แล้ว <coughs> ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ ก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และถ้าชอบมากๆ ก็ช่วยกด Subscribe ด้วยเพราะ เออ เออ <laughs> ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เครื่องรวนแล้วเมื่อกี้ และผม Fu-Rio ขอลากันไปก่อนนะฮะ โย่ โอเฟดี้ฟาสแบร์ เฟสดี้ฟาสแบร์ เฟดี้ฟาสแบร์ พีซา อู้